สวัสดีครับวันนี้นะครับ คอนเทนต์ หก นาทีกับแผนที่โลกครับวันนี้จะนำเสนอประเทศที่มีขนาดพื้นที่เล็กที่สุดนะครับใน โลกนี้นะครับตามพื้นที่ที่เขาได้ รวบรวมไว้นะครับ เราขอนำเสนอประเทศที่ มีอาณาเขตเล็กที่สุดกันก่อนนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็อยู่ใน ยุโรปนะครับก็เริ่มต้นด้วยนครรัฐวาติกันครับ นครรัฐวาติกันเป็นนครรัฐนะครับมีพื้นที่แค่ไม่ถึงตารางกิโลเมตรนะครับก็มีประมาณแค่ ศูนย์จุดสี่สี่ ตารางกิโลเมตรถือว่าเล็กมากเลยนะครับ พื้นที่ของรัฐวาติกันเนี่ยก็คือพื้นที่ที่เป็นอาคารแล้วก็พื้นที่ที่เป็นส่วนของวาติกันในตรงนะครับประชากรเนี่ยก็มีแค่ประมาณพันกว่าคนนะครับก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกทหารพวก อ่าเกี่ยวอ่า คาร์ดินัลหรือนักบวชต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องในการทำงานในส่วนที่เป็นวาติกันนะครับวาติกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นรัฐที่รับรองนะครับ เป็นเอกราชมาตั้งแต่สมัยที่อิตาลีรวมชาตินะครับแล้วก็รองรับให้วาติกันนั้นเป็นประเทศเอกราชไปนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามนะครับ คืออิตาลีก็ไม่ขอรวมวาติกันเป็นประเทศด้วยนะครับก็ให้วาติกันเป็นพื้นที่ของวาติกันเองนะครับเป็นเอกราชไปโดยมีพระสันตะปาปาพระสันตะปาปานะครับเป็น ถือว่าเป็นเจ้าของรัฐนะครับเป็นเจ้าของรัฐวาติกันนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นผู้นำนะครับทางศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของเศรษฐกิจรายได้ส่วนใหญ่นะครับก็มาจาก ก็เป็นเงินเงินสนับสนุนนะครับองค์กรคริสตจักรนะครับของโรมันคาทอลิกนั่นเองนะครับ ต่อไปครับประเทศที่เล็กที่สุดรองลงมากันต่อนะครับ โมนาโกครับ โมนาโกนะครับเป็นประเทศเล็กๆนะครับบางคนอาจจะนึกว่าเป็น ทีมฟุตบอลนะครับไม่ใช่นะครับราชรัฐโมนาโก Principality of Monaco นะครับมีพื้นที่ใหญ่นิดนึงครับ อยู่ริมริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับก็มีสองตารางกิโลเมตรเองนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับฝรั่งเศสนะครับมีอาณาเขตติดกับอิตาลีด้วยนะครับบางส่วน นะครับก็โมนาโกเนี่ยก็เป็นราชรัฐนะครับมีเจ้าชายมีก็เรียกว่า เจ้าเจ้าของรัฐนะครับนะครับเป็นเป็นกษัตริย์นะครับเป็นกษัตริย์ประมุขของโมนาโกแล้วก็มีสภาด้วยนะครับ ท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหรือรายได้หลักของประเทศโมนาโกนะครับ ต่อไปนะครับ ประเทศที่เล็ก รองลงมาอีกนะครับก็ซานมาริโนครับ ซานมาริโนนะครับพื้นที่ก็มีอยู่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดสอง ตารางกิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ใน พื้นที่ของอิตาลีอีกประเทศหนึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับอิตาลีทั้งนั้นเลยนะครับ ซานมาริโนเนี่ย ไม่ได้รวมกับอิตาลีในสมัยที่รวมรัฐอิตาลีนะครับเพราะว่าซานมาริโนเป็นเอกราชนะครับมาโดยตลอดนะตั้งแต่สงครามมาเวลาประกาศสงครามกับออสเตรียฮังการีในการแยก ในการทำสงครามเพื่อรวมอิตาลีซานมาริโนก็ประกาศสงครามด้วยนะครับจนสุดท้ายเนี่ย ซานมาริโนก็ไม่ได้รวมกับอิตาลีแล้วก็เป็นเอกราชเป็นต้นมานะครับ ซานมาริโนนี่ก็ใช้ภาษาอิตาลีเป็นภาษาหลักด้วยนะครับแล้วก็มีปกครองแบบ สภานะครับเหมือนกันนะครับก็มีคณะอำนวย การอิสระไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ สำหรับซานมาริโนเนี่ยก็ เป็นประเทศที่ เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นที่ลี้ภัยของนักปฏิวัติการรวมชาติของอิตาลีด้วยนะครับทำให้อิตาลีให้เกียรตินะครับไม่ เลือกซานมาริโนรวมอยู่ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ อีกประเทศหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่มีพื้นที่เล็กนะครับก็ ลิกเทนสไตน์นะครับลิกเทนสไตน์เนี่ยนะครับ ก็เป็นประเทศราชรัฐนะครับซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยก็ อยู่ในสมัยของ อ่าโรมอ่าโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับลิกเทนสไตน์เนี่ยก็มีเจ้าชายโจ โยฮันโจเซฟที่หนึ่งนะครับแห่งลิกเทนสไตน์นะครับนี่ก็เป็นเจ้าของแคว้นวาดุสและก็ เชนลูบุสนะครับ แล้วก็สร้างรัฐของตัวเองขึ้นมาเป็นลิกเทนสไตน์แล้วก็ ต่อมาก็แยกตัวจาก อาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับหลังจากที่ล่มสลายลงนะครับแล้วก็ เป็น ดินแดนหนึ่งนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของสมาพันธ์รัฐ เยอรมันด้วยในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็แยกตัวเป็นเอกราชในปี หนึ่งแปดหกหก นะครับ อ่าแล้วก็พื้นที่ครับพื้นที่สำคัญมากเลยพื้นที่มีอยู่แค่หนึ่งร้อยหกสิบตารางกิโลเมตรเองนะครับ อันนี้ก็คือประเทศในยุโรปนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ ในบรรดาสี่ประเทศนี้นะครับก็สำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ โปรดติดตาม กดไลค์นะครับแล้วกดติดตามแล้วก็ Subscribe นะครับช่องเราได้นะครับก็ ขอบคุณนะครับทุก ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไร ต้องเพิ่มเติมหรือปรับปรุงอะไรบอกได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ